นี่นะคะเพื่อนๆดูนะคะ ใบของเขานะคะ ใบเงาสีสดเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นอ่าสอพิญญานะคะ บอนสีสอพิญญา ใบเงาใบสดสวยมากเลยค่ะ ทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นนางไหมนะคะ นี่ก็ดูนะคะ ใบเงานะคะ ใบสีสดมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นใบแก่ของเขานะคะ ขนาดใบแก่ยังใบสวยเลยนะคะเพื่อนๆใบสีส่วนทางด้านนี้นะคะ
สดสวยแล้วค่ะ
ก็เป็นขุนศรีวิชัยนะคะ ดูนะคะ สีเขียวเข้มสดสีแดงสดเลยนะคะเพื่อนๆ
นอกจากนี้นะคะ
จากบอนสีนะคะ เพื่อนๆก็จะมีไม้ใบด้วยนะคะ ที่ทำให้สีสดเช่นเดียวกันค่ะ นี่เห็นไหมทรัพย์มงคลนะคะ อัญมณีสามสีค่ะ สุขสมใจปองสีสดสวยมากเลยนะคะนี่สีแดงเข้มเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกเทคนิคนะคะ ที่เราใช้กันเป็นประจำเลยนะคะ ว่าจะทำให้บอนสีหรือว่าไม้ใบอโกดิมาของเรานะคะ สีสดสีสวยนะคะ อ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
และสิ่งที่เราจะใช้นะคะก็คือน้ำเปล่าค่ะเพื่อนๆจะใส่เป็นถังน้ำนะคะ หรือจะเป็นขวดฟอกกี้แบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเรามีน้อยเราก็ใช้เป็นอ่าฟอกกี้แบบนี้ก็ได้ค่ะ ตัวที่สองนะคะก็จะเป็นตัวเด็ดของเราเลยค่ะ จะเป็นน้ำอัดลมนะคะ จะเป็นเป๊ปซี่หรือโค้กอะไรก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยให้สีสดนะคะ แล้วก็ใบเงางามสวยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือตัวเด็ดเลยนะคะ อันนี้เราก็เติมไปเลยค่ะ ถ้าเรามีถังน้ำก็ใส่ได้เยอะๆได้นะคะ ตัวนี้ใส่เยอะได้นะคะ ไม่เป็นไร เคยเห็นตามสถานที่ราชการนะคะ เคยสงสัยมาหลายรอบแล้วว่าเห็นพี่ๆเขาใช้พวกขวดน้ำโค้กนะเป๊ปซี่ถือติดมือกันเวลาทำ อ่าความสะอาดไม้ใบ ไม้อะโกดิมานะคะ ก็เลยสงสัยนะคะ อันนี้ก็ใส่ไปสักห้าฝานะคะ เข้มๆได้ไม่เป็นไร แล้วเราก็จะเสริมด้วยตัวนี้เลยค่ะ จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ช่วยความชุ่มชื่นนะคะ ความสดชื่นให้กับต้นไม้ของเราใส่ประมาณสักครึ่งฝาก็พอนะคะ เพราะว่า อันนี้จะเป็นป๊อกกี้ขวดน้อยนะคะ ครึ่งฝาก็พอ นี่นะคะก็ เขย่าให้เข้ากันเลย จะผสมอ่าน้ำอัดลมให้เข้มกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะ คุณศรีวิชัยเราจะฉีดพ่นตามใบอย่างนี้ไปได้เลยนะคะ หรือถ้าเราเป็นอ่าถังน้ำมาเราก็สามารถฉีดตามกกได้เลยนะคะเพื่อนๆลดตามกกตามดินไปได้เลย นี่นะคะนางไหมเราก็ฉีดพ่นตามใบไปได้เลยนะคะ ฉีดได้อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งฉีดได้ตลอดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะซอพิญญาของเรานะคะ ก็ฉีดไปได้เลยค่ะ ฉีดให้ทั่วๆให้รอบๆเลย ลดตามดินไปด้วยก็ได้นะคะ ฉีดโคนด้วยนะคะ ส่วนอโกดิมานะคะ ไม้ใบของเราก็ฉีดพ่นไปได้เลยนะคะ ฉีดไปเลยทุกต้นเลยนะคะ ช่วยให้สีสดสีอ่าแจ่มนะคะเพื่อนๆ สีสดสีแจ่มสีเงางามนะคะใบใบของเรานะคะ หรือว่าจะเป็นบอนของเรานะคะ ก็จะมีใบที่เงางามนะคะเพื่อนๆ จะมีใบที่เงาไม่ต้องไปใช้อะไรเช็ดเลยค่ะเพื่อนๆ ใบของเขาจะเงาของเขาเองเลยนะคะ สูตรนี้นะคะจะช่วยให้สีสดใบเงานะคะ แต่ช่วยให้ใบใหญ่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้จะช่วยแค่เรื่องสีสดกับใบเงางามนะคะเพื่อนๆฉีดไปได้เลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ลองเอาสูตรนี้ไปลองทำกันได้นะคะ จากที่เราเคยสงสัยเห็นพี่ๆนะคะ หลายๆที่เลยที่เขาใช้น้ำอัดลมน้ำอ่าเป๊ปซี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เช็ดใบไม้นะคะ จะทำให้ใบไม้ของเรานะคะ ใบอะโกดิมานะคะ สีสดนะคะ สีสดแล้วก็ใบเงางามเลยค่ะที่เราปล่อยให้ไม้ใบหรือว่าใบบอนของเรานะคะ
ค่ะหลังจาก
แห้งนะคะ จากที่เราฉีดไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะสังเกตได้ว่านะคะ ใบของเขานะคะ เริ่มมีความเงางามนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ แต่ละใบนะคะดูนะคะ ความเงานะคะ ความเงาความสีสดนะคะเพื่อนๆจากสูตรนี้นะคะ ที่เราเคยทดลองมาหลายๆสูตรนะคะ สูตรนี้ดีที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเพราะว่าน้ำอัดลมนะคะ จะมีความหวานแล้วเวลาเมื่อน้ำอัดลมแห้งนะคะ มันจะมีความเหนียวความหนึบนะคะ แต่เมื่อเราผสมเจือจางกับน้ำนะคะ ก็จะทำให้ความเหนียวความหนึบนะคะ ลดน้อยลง ก็จะทำให้บอนสีของเรานะคะ หรือว่าไม้ใบนะคะ มีความเงางามนะคะ อ่านี่นะคะ สวยมากแล้วเราก็เพิ่มเครื่องดื่มชูกำลังไปอีกนะคะ ก็จะทำให้ใบบอนใบไม้ใบของเรานะคะ มีความชุ่มชื่นด้วยนะคะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นนางไหมที่เราฉีดไปเมื่อกี้นะคะ ดูนะคะเพื่อนๆเงางามมากเลยนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นเพราะว่าสูตรที่เราใช้นะคะ เป็นน้ำอัดลมนะคะ แล้วก็เจือจางด้วยน้ำเปล่าอีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะเพิ่มให้สีสันของบอนสีของเรานะคะ มีความสวยนะคะ ใบเงาใบงามเลยค่ะ ส่วนไม้ใบของเรานะคะ ก็มีความสีสวยสีสดไม่แพ้กันเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ใบเงางามใบสีสดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราฉีดพ่นด้วยสูตรที่เราลองเมื่อกี้นะคะ น้ำอัดลมนะคะเพื่อนๆสูตรนี้ดีจริงค่ะ เพื่อนๆลองกันได้เลยนะคะ ดูนะคะ ก็จะเพิ่มความเงางามให้ไม้ใบของเราด้วยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลากันเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาสูตรนี้นะคะ ไปใช้กันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีนะคะ หรืออะโกดิมาไม้ใบแก้วกาญจนาของเรานะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ